สวัสดีค่ะ ปรับการป่วยด้วยโยคะกับครูศิค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆ เพื่อขจัดความเครียดและความเมื่อยล้าอันเนื่องมาจากการนั่งทำงานนานๆนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่งในท่าสุขาอาสนะหรือท่าที่เราสบายนะคะ นั่งแล้วให้กระดูกรองนั่งของเราแน่นลงไป ข้อบ่าไหล่ใบหน้าผ่อนคลายยืดอกยืดหลังไว้ ยกมือขวาของตัวเองขึ้นมานะคะ พับนิ้วชี้นิ้วกลางลงมาเราสองนิ้วนี้เราไม่ใช้นะคะหันฝ่ามือเข้าหาตัวค่ะ ใช้นิ้วหัวแม่มือปิดรูจมูกขวาตัวเอง แล้วใช้นิ้วนางปิดรูจมูกซ้ายนะคะ เริ่มจากการปิดรูจมูกด้านขวาก่อน หายใจเข้าลึกๆทางด้านซ้าย ปิดซ้ายหายใจออกขวายาวๆ หายใจเข้าขวาลึกๆ ปิดขวาหายใจออกซ้ายยาวๆ หายใจเข้าซ้ายลึกๆ ปิดซ้ายหายใจออกขวายาวๆ หายใจเข้าขวาลึกๆ ปิดขวาหายใจออกซ้ายยาวๆ หายใจเข้าซ้ายลึกๆ ปิดซ้ายหายใจออกขวายาวๆ หายใจเข้าขวาลึกๆ ปิดขวาหายใจออกซ้ายยาวๆ หายใจเข้าซ้ายลึกๆ ปิดซ้ายหายใจออกขวายาวๆ หายใจเข้าขวาลึกๆ ปิดขวาหายใจออกซ้ายยาวๆ หายใจเข้าซ้ายลึกๆ หายใจออกลดมือวางไว้ที่เข่า ให้เราเอามือสองข้างประสานกันแล้ววางไว้ใต้คาง หายใจเข้าหนีบศอกให้ชิดติดกันแล้วดันคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกขึ้นมาให้สูงจนไหล่ตึงมองต่ำลงไป กำมือแน่นๆหายใจเข้าหนีบศอกให้ชิดติดกันดันคางให้ตึง กดค้างก้มหน้าหายใจออกยกศอกขึ้นมาให้สูงไหล่ตึงมองต่ำลง กำมือแน่นๆหายใจเข้าหนีบศอกให้ชิดติดกันดันคางให้ตึง กดค้างก้มหน้าหายใจออกยกศอกให้สูงไหล่ตึงมองต่ำ กำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันหายใจเข้าดันคางให้ตึง กดค้างก้มหน้าหายใจออกยกศอกสูงไหล่ตึงมองต่ำ กำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันหายใจเข้าดันคางให้ตึงเงยหน้า กดค้างก้มหน้าหายใจออกยกศอกให้สูงไหล่ตึงมองต่ำ กำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันหายใจเข้าดันคางให้ตึงเงยหน้า กดค้างก้มหน้าหายใจออกยกศอกขึ้นมาให้สูงไหล่ตึงมองต่ำลงไป คลายมือหน้ามองตรงเหยียดแขนสองข้างขึ้นมาศอกตึงสุดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกให้เราลดมือขวาวางลงไปทางด้านขวาหย่อนศอกเล็กน้อยและยืดสีข้างให้ตึง ศอกตึงเปิดอกเปิดไหล่เงยหน้ากดสะโพกให้แน่นแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆ5 4 3 2 1หายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นมาแขนแนบหูศอกตึง วางมือซ้ายลงไปด้านข้างหย่อนศอกไว้หายใจออกยืดสีข้างขวาให้ตึง ศอกตึงสีข้างตึงเปิดอกเปิดไหล่เงยหน้ามองเพดานแล้วกดสะโพกให้แน่น หายใจเข้าออกยาวๆ5 4 3 2 1ดึงลำตัวขึ้นมาหายใจเข้ายกแขนแนบหูศอกตึง หายใจออกให้เราลดมือลงมาช้าๆผ่อนขาด้านขวาออกไปทางด้านขวาพับเข่าซ้ายของเราเข้ามาวางเท้าชิดเข้าไปที่ต้นขาขวากดสะโพกให้แน่น หายใจเข้ายืดแขนแนบหู หายใจออกสูบสะดือเข้าไปลึกๆพับตัวไปด้านขวามือวางข้างเท้าหรือแตะหน้าแข้งหย่อนศอกก้มต่ำลงไปเท่าที่ไหว หลังตึงแล้วพอกดสะโพกให้แน่นหายใจเข้าออกค้างไว้5 4 3 2 1แขนแนบหูศอกตึงดึงลำตัวขึ้นมาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลดมือขวากดเข่าซ้ายให้แน่นแขนซ้ายแนบหูศอกตึงเงยหน้าไว้หายใจลึกๆหายใจออกให้เรายืดสีข้างด้านซ้ายให้ตึงเปิดอกเปิดไหล่เงยหน้าแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆ5 4 3 2 1สุดลมหายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นมา หายใจออกให้เราผ่อนคลายลดมือลงพับเข่าขวาเข้ามาและยืดขาซ้ายออกไปทางด้านซ้าย เท้าขวาวางเข้าไปชิดไว้ที่ต้นขาหรือโคนขาซ้าย กดสะโพกแน่นหายใจเข้าแขนแนบหูศอกเติม พับตัวไปด้านซ้ายหายใจออกสูบสะดือเข้าไปลึกๆลดลำตัวต่ำลงไปมือแตะหน้าแข้งหรือวางข้างเท้า หลังตึงแล้วพอกดสะโพกให้แน่นค้างไว้ หายใจเข้าออกยาวๆ5 4 3 2 1แขนแนบหูดึงลำตัวขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกให้เราวางมือซ้ายลงไปที่เข่าขวากดเข่าให้แน่นแขนขวาแนบหูศอกตึงหายใจเข้าเงยหน้ามองมือ หายใจออกให้เรายืดสีข้างไปให้ตึงศอกตึงแล้วเปิดอกเงยเปิดไหล่เงยหน้ามองเพดานหรือมือไว้ ค้างไว้หายใจเข้าออกยาวๆ5 4 3 2 1สุดลมหายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นมา ลดมือลงมาช้าๆหายใจออกผ่อนคลายพับเข่าซ้ายเข้ามา ให้เรายืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า ขาสองข้างเหยียดตรงเท้าชิดติดกันยกแขนสองข้างขึ้นมาให้ตึงหายใจเข้าแขนแนบหู สูบสะดือพับตัวไปด้านหน้าหายใจออกลำตัวต่ำลงไปหาต้นขาหลังตึงแล้ววางมือข้างเท้าหรือแตะหน้าแข้งหย่อนศอกลงไป ตึงแล้วค้างไว้หายใจเข้าออกช้าๆ5 4 3 2 1หายใจเข้ายกแขนแนบหูดึงลำตัวขึ้นมา หายใจออกลดมือลงขวาของเราขึ้นมามือสองข้างจับฝ่าเท้าขวาดึงเข่ามาหาอก
เข่าด้านช้าๆ
หายใจเข้ากดสะโพกแน่นๆยกขาขวาขึ้นมายืดขาให้ตึง ตึงแล้วกางศอกเงยหน้ามองเพดานหรือเท้าไว้หายใจเข้าออกช้าๆค้างไว้5 4 3 2 1ให้เราลดเท้าลงมาช้าๆพับขาด้านขวาวางเท้าข้ามมาทางด้านซ้ายเข่าขวาอยู่ด้านบนขาซ้ายเหยียดตรง ยกแขนสองข้างขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกสูบสะดือพับตัวไปด้านหน้าลำตัวต่ำลงไปมือแตะปลายเท้าหรือวางข้างเท้าถ้าไม่ถึงแตะหน้าแข้งไว้ ก้มต่ำลงไปเท่าที่ไหวหลังตึงแล้วพอกดสะโพกให้แน่นหายใจเข้าออกค้างไว้5 4 3 2 1หายใจเข้ายกแขนแนบหูดึงลำตัวกลับขึ้นมา หายใจเข้าผ่อนคลายลดมือลงเหยียดขาขวาออกไป พับขาซ้ายของเราเข้ามานะคะมือสองข้างจับฝ่าเท้าซ้ายดึงเข่าใกล้อก กดสะโพกแน่นหายใจเข้าลึกๆยกเท้าซ้ายขึ้นมายืดขาขึ้นมาให้สูงตึงของเราแล้วกางศอกเงยหน้าไว้ หายใจเข้าออกค้างไว้5 4 3 2 1ค่อยๆคลายลดมือลงมาช้าๆหายใจออกพับเข่าใกล้อกวางเท้าซ้ายข้ามมาทางด้านขวา หัวเข่าซ้ายอยู่ด้านบนขาขวาเหยียดตรงไปด้านหน้า หายใจเข้ากดสะโพกแน่นยืดแขนแนบหูศอกยืดให้ตึง หายใจออกสูบสะดือเข้าไปลึกๆพับลำตัวต่ำลงไปมือแตะปลายเท้าหรือวางข้างเท้า ถ้าไม่ถึงแตะหน้าแข้งไว้ก้มต่ำลงไปเท่าที่เราไหว กดสะโพกให้แน่นนะคะคอบ่าไหล่ผ่อนคลายค้างไว้ หายใจเข้าออก5 4 3 2 1แขนแนบหูเราไว้หายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นมาศอกเติม หายใจออกให้เราผ่อนคลายลดมือลงคลายเท้า ชันเข่าสองข้างของเราเข้ามานะคะเท้าห่างเข่าห่างเท่ากับช่วงสะโพกมือสองข้างวางไว้ด้านหลังสะโพกปลายนิ้วมือชี้เข้าหาสะโพกเรา กดฝ่ามือกดฝ่าเท้าหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมาให้สูงศอกตึง ยืดอกเงยหน้าไว้หายใจออกคอยืดตึงๆมองไปด้านหลังกดมือกดเท้าให้แน่นแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆ5 4 3 2 1หายใจเข้ายกศีรษะค่อยๆวางสะโพกลงไป หายใจออกเท้าสองข้างประกบเข้าหากัน ดึงส้นเท้าของเราเข้ามาหาต้นขาหน่ายมือสองข้างจับไว้ที่ปลายเท้านะคะหายใจลึกๆยืดอกยืดหลัง หายใจออกกดสะโพกแน่นๆสูบสะดือเข้าไปกลางศอกยืดอกยืดหลังพับตัวไปด้านหน้า หลังตึงสะโพกตึงแล้วพอมองต่ำค้างไว้ หายใจเข้าออกยาวๆช้าๆ5 4 3 2 1สุดลมหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย เข่าชิดให้เราค่อยๆนอนหงายลงไปช้าๆดึงเท้าสองข้างเข้ามาให้ใกล้สะโพกเท้าห่างเข่าห่างเท่ากับช่วงสะโพกมือวางข้างเท้าหรือจับข้อเท้าไว้ หายใจลึกๆกดเท้ากดมือแน่นๆกดศอกแน่นๆแล้วยกสะโพกขึ้นมาให้สูง สะโพกตึง แล้วค้างไว้นะคะหายใจเข้าออกช้าๆ5 4 3 2 1ให้เราค่อยๆวางสะโพกต่ำลงไปหายใจออก พับเข่าสองข้างมาหาอกแขนสองข้างรัดเข่าชิดอกให้แน่นหายใจเข้าลึกๆยกศีรษะขึ้นมาหายใจออก มองเข่าหรือสะดือค้างไว้หายใจเข้าออก5 4 3 2 1วางศีรษะต่ำลงไปหายใจออกลดหลังล่างลดกระเบนเหน็บลงไปที่พื้น เข่ายังคงชิดติดกันเท้าชิดติดกันมือแตะไว้ที่เข่า หายใจเข้าออกให้เรากิ้งเบาๆไปทางซ้ายทางขวาเพื่อผ่อนคลายหลังส่วนล่างของเราให้เบาสบาย กลับมาตรงกลางหายใจลึกๆวางเท้าลงไปเท้าสองข้างวางชิดขอบเสื่อเท้าแยกกว้าง ให้หลังสัมผัสลงไปที่พื้นแล้วเอาหัวเข่าจรดชิดติดกันหงายฝ่ามือวางไว้ด้านข้าง แล้วให้เราพักสักครู่ค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช้าๆ ฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะก็จะช่วยลดความเครียดหรือขจัดความเครียดลดความเมื่อยล้าจากการทำงานของเราได้เป็นอย่างดีนะคะคุณครูหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะจิตแจ่มใสอยู่ในกายที่แข็งแรงสมดุลเสมอ สวัสดีค่ะ